สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาบอกถึงกลลวงมิจฉาชีพในแอปส้ม ซึ่งเราโดนหลอกไปแล้วนะคะเมื่อต้นปีแต่เพิ่งจะมาทำคลิปให้ดูเนาะมิจฉาชีพก็จะทักแชทมาในแอปส้มประมาณนี้นะคะ แบบอยากซื้อเยอะบ้างแอปมีปัญหาบ้างโน่นนี่นั่น แล้วก็ให้เราแอดไลน์ไป จริงๆ พวกนี้มันหายไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนที่ไทยมีประเด็นตุ้มตามกับเพื่อนบ้านอะเงียบไป และเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วมันก็กลับมาอย่างชุกชุมมากเลยทุกคน เราได้รับข้อความพวกนี้จากมิจฉาชีพอะวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามคนนะ ชุกชุมมาก เหมือนแบบกำลังเร่งหาเงินทำยอดอยู่อะไรพวกนี้เนาะ ปกติเนี่ยหลังห้าโมงพวกนี้จะเงียบไปแล้ว แต่ตอนนี้ห้าโมงหกโมงทุ่มหนึ่งก็ยังมาอีก อันนี้เราจะแอดไลน์ให้ดูนะคะว่ากลลวงของเขาเนี่ยมาในรูปแบบไหน นางก็จะทักมาปกติเลยค่ะ เหมือนลูกค้าทั่วไป มีการต่อรองราคานะคะ คนที่คุยอยู่ตอนนี้ถือว่าเขาทำการบ้านมาดีนะ เพราะว่าเคยมีมิจฉาชีพบางคนที่ทักมาแบบนี้ แล้วเราอะบอกเขาไปว่าต้องการดูสินค้าตัวไหน เขาตอบเราไม่ได้ เออ แล้วเขาก็เงียบไปเลย เพราะว่าเหมือนกับเขาทักไปหลายร้านนะแล้วเขาจำไม่ได้ว่าเขาทักร้านไหนไปบ้างเนาะ มาถึงขั้นตอนนี้แล้วค่ะ ลูกค้าคนนี้เขาจะให้เราอะเข้า Open Chat โดยที่ให้เราอ่ะไปขายโดยตรงกับคนที่ต้องการสินค้านะ เขาจะอ้างเราแบบนี้ ไอ ดี ไลน์ นี้ก็จะเป็นบัญชีปลอมนะคะ ซึ่งอาจจะใช้รูปใครมาก็ไม่รู้แหละ เออ แล้วก็เปลี่ยนรูปรันรูปไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งมีทั้งรูปตำรวจรูป เอ่อ คนนั้นคนนี้เต็มไปหมดนะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่จะดึงเราเข้ากลุ่ม Open Chat หรือกลุ่มมิจฉาชีพนั่นเอง มาใน Open Chat ถ้าถึงขั้นตอนนี้นะคะ ทุกคนคือเลิกคุยไปได้เลยเสียเวลา คือมิจฉาชีพแน่นอน แต่เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะว่าเข้าไปเนี่ยมันจะเจออะไรบ้าง หน้าตากลุ่มก็จะประมาณนี้นะคะ พอเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีกฎให้เราอ่าน ดูแบบเป็นทางการมากเลยอะ แล้วก็จะมีคนนั้นคนนี้มาขายของนะ ซึ่งขั้นตอนเนี้ยตอนแรกที่เราโดนนะ เราก็ไม่เคยเจอไงแล้วเราก็งงมากว่าเออเราเข้ามาทำอะไรในนี้ <laughs> เราก็เลยกลับไปถามคนที่ชวนเราเข้ามาใน Open Chat นะคะ ประมาณนี้เลยนี่คือแบบจำลองเหตุการณ์ที่โดนมาเลยอะ่ะ เขาก็จะบอกให้เราอะลงรูปภาพของที่เราขาย แล้วก็จะมีหน้าม้ามาทักเรานะคะ ว่าแบบอยากซื้อจำนวนเยอะเป็นเงินเท่าไหร่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอต่อรองราคากันได้แล้วนะคะ เขาก็จะให้เราอะสมัครเข้าสมาชิกในกลุ่มนี้เนาะ เพื่อเหมือนเป็นการยืนยันตัวตนว่าเราอะแบบไม่โกง แล้วก็เข้าสู่ระบบของ Open Chat นี้นะคะ เหมือนกับว่ามีตัวกลางในการโอนเงิน ทำให้เขามั่นใจในการซื้อว่าเราจะไม่โกงประมาณนี้นะคะ และระหว่างที่เรากำลังทำรายการอยู่นะคะ เราก็จะเห็นสมาชิกใน Open Chat เนี่ยมีการเพิ่งเปิดร้านบ้าง มีการโอนเงินบ้าง คือทำให้เห็นว่าเออได้เงินจริง มีการค้าขายจริงอะไรประมาณนี้นะ การที่เราโดนหลอกในครั้งนั้นน่ะ คือเราอยู่คนเดียว ถ้าสมมติว่าเรามีคนอื่นที่อยู่ด้วย หรือว่าเรามีการติดต่อกับใครอยู่อะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่โดนหลอกนะ เพราะว่าเราจะวอกแวกไง อันนี้คือเราแบบใจจดจ่ออยู่กับเขาอะเราแบบเออขายของอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราอะเชื่อเขาแล้วก็ทำตามเขา ซึ่งหลายคนที่โดนเนี่ย อืม รู้สึกเหมือนแบบถูกสะกดจิตเลยนะ ต่อมาคนที่ขอซื้อของเรานะคะ เขาก็จะให้เราไปขอชื่อร้านกับแอดมินอีกคนนึง นี่ ให้เราแอดคนนี้ไปนะคะ คนนี้เขาก็จะมีขั้นตอนในการขอชื่อร้านนะคะ ดูแบบจริงจังมากอะ หน้าตาประมาณนี้เลย น่าจะเป็นภาพจาก เอ ไอ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ หรือว่าเขาใช้ภาพใครนี่สามารถเอาไปแจ้งความได้เลยนะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ เราจะต้องเสียค่าสมัครสมาชิก ค่าสมัครสมาชิกประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ เราก็จะได้เหมือนโบนัสคืนอีกประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทประมาณนี้เนาะ ซึ่งตอนนั้นที่เราโดนเนี่ย เราคิดว่า เออ เราอาจจะมาขายของในช่องทางนี้อีกช่องทางนึงก็ได้ เราก็เลยแบบ งงๆมึนๆนิดนึง ประกอบกับใน Open Chat นะคะ ก็จะมีคนที่แบบว่า เออสมัครใหม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาโชว์ว่าแบบเออสมัครแล้วได้เงินแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็พลาดนะคะ เพราะว่าเขาขอชื่ออายุเบอร์โทรอะไรประมาณนี้ไปดีนะ ไม่ขอบัตรประชาชนไป อันนี้เราก็จะมาแอบงองแงใน Open Chat นิดนึงนะคะ ว่าเราแบบไม่อยากจ่ายเงินอะไรแบบเนี้ย กลัวมิจฉาชีพ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวดูเขาตอบนะ เขาบอกว่ามันจะได้เงินคืน แต่เขาก็จะแบบ งงว่าแบบ เออ ไม่มีหรอกมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ย กลุ่มนี้แบบปลอดภัย อืม นี่อันนี้เป็นคนที่เขาสมัครนะคะ แล้วเขาก็เอามาโชว์ ว่าเขาโอนแล้ว นี่ เห็นไหมนี่ เขาบอกว่ากลุ่มนี้นะคะ เป็นระบบป้องกันมิจฉาชีพปลอดภัยแน่นอนค่ะ แต่เราก็ไม่โอนนะคะ แล้วมิจก็ไม่งอค่ะ จบ แล้วก็เตะเราออกจาก Open Chat เรียบร้อย ต่อไปนะคะ สำหรับคนที่อยากรู้ว่าขั้นตอนต่อไปมันจะเป็นอย่างไร อันนี้คืออันที่เราเคยโดนมารอบ รอบก่อน รอบแรกดิ <laughs> ไม่รู้จะรอบไหน ก็คือก่อนหน้านี้นั่นเอง นี่โอนเงินไปให้นะคะ ยอดเข้าแต่ว่าไม่มีการโอนกลับ แล้วก็ให้เราทำกิจกรรมกับแอดมินอีกคนนึง อันนี้เป็นเลขที่บัญชีเรานะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าโดนเอาไปทำบัญชีม้าหรือเปล่า แต่ไม่มีเงินแปลกๆเข้านะคะ คุณตำรวจ อันนี้บอกไว้ก่อนเลย อ่ะ ต่อ เขาก็จะหลอกให้เราทำกิจกรรมนะคะ เลือกของแล้วก็โอนเงินตามจำนวน เลือกแล้วเลือกอีกโอนแล้วโอนอีกจนยอดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วเขาก็ดึงเราเข้ากลุ่มเลยค่ะ ในกลุ่มนี้นะคะ เขาก็จะกดดันให้เราโอนให้เราโอน หาว่าเราช้าบ้างถ่วงบ้างนู่นนี่นั่นนะคะ เราก็เอะใจนะคะ เราก็ทักไปแชทกับคนในกลุ่มนะ ซึ่งก็ทักถูกคนซะด้วย เขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจ แต่เป็นตำรวจปลอมจ้า ไอเราก็เชื่อซะด้วย จนเราไปเปิดรูปเขาดูนะคะ แล้วก็โทรไปที่สถานีตำรวจนี้เลย สรุปไม่มีค่ะ เขาเป็นตำรวจปลอมนะ ก็ทำอะไรไม่ได้ โดนไปหลักหมื่น รู้เลยว่าไม่ได้เงินคืนแน่นอน แต่เขาก็ยังโชว์ยอดนะ ว่าเขาได้จริง ซึ่งตอนนั้นเราสับสนมาก เราคิดว่า เอ้ย หรือว่าเราควรโอนอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะได้เงินคืนเนาะ แล้วก็ไปจบที่ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง แล้วก็ไม่พอ ก็ไปจบที่สถานีตำรวจ แล้วก็ไม่ได้เงินคืนนะคะ เพราะว่าบัญชีที่โอนไปเนี่ย เขาส่งมาให้เป็น คิว อาร์ code นะคะ เช็คมาแล้วเป็น True Money ก็จะยากในการอายัดนิดนึง ซึ่งเช็คแล้วเขาบอกเงินไปแล้วอ่ะ ก็อด
Oh my god.
รอบนั้นก็โดนไปที่หมื่นกว่าบาทนะคะ แอบเสียใจนิดนึงว่า เออ เป็นคนไทยด้วยกันไม่น่าหลอกกันเลย แต่จะเป็นชาติไหนก็ตามนะคะ ก็ขอให้เป็นกรรมตามทันเนาะ ดูจบแล้วถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์หรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ อยากให้แชร์ไปถึงเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นแอปส้มแอปดำแอปฟ้าอะไรอย่างนี้นะคะ อยากให้เขารู้กลโกงค่ะ จะได้ไม่โดนแบบเราเนอะ ไปแล้ว บ๊ายบาย